อ่ะอันนี้ก็ข้องใจมานานนะจริงๆเราก็ทำบุญก็ทำเยอะนะแล้วเนี่ยทำไมถึงว่าเวลาขายรถคันหนึ่งเนี่ยทำไมจะต้องมาให้มอไซค์เนี่ยคันละ300แล้วก็รถยนต์เนี่ยต้องให้คันละ500ทำไมเราไม่เก็บตังค์ตรงนี้แล้วเราเอาไปเที่ยวไปกินกันบ้างอะทำไมป้าต้องจ่ายตรงนี้
ก็ อยากจะ บอกกับ FC ทุกท่านเนาะหรือท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง การที่เราทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งแหละเราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แต่คำว่าอยากให้เนี่ย ถ้าเราทำให้มันถูกที่ถูกทางถูกเวลาและถูกต้องเนี่ย อานิสงส์ผลบุญเนี่ย จะได้ทั่วทั่ว แล้วก็จะได้ทั่วถึงทุกท่านทุกคน เหตุผลที่ทางกลุ่ม บริษัท เอากลุ่มตระกูลก่อนดีกว่าตระกูลตังคประเสริฐนะครับของจังหวัดสระแก้วเนี่ย มี Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วแล้วก็มีบริษัท ดีที่สุด สระแก้ว ที่เราจะต้องมอบเงินทำบุญเนี่ยให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเมื่อมาอุดหนุน เหตุผลเพราะอะไรหนึ่ง คุณลูกค้าเมื่อเวลาที่เขามาซื้อรถเราเนี่ยไม่ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ Honda หรือจะเป็น รถยนต์ ใหม่เป็นรถยนต์นางฟ้าใช้แล้วเหตุผลที่เราต้องมอบเงินเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เรามอบเงินให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเท่ากับว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ร่วมบุญในส่วนนี้เพราะเงินที่เรามอบเนี่ยเราบอกอยู่แล้วว่าหนึ่ง วัตถุประสงค์ของเรากองที่หนึ่งเรานำไปทอดกฐินที่วัด นาหลวง สอง กฐินกองเงินกองที่สองอีก100เรานำมาทอดกฐินที่วัดศรีธรรมารามศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุตตรธรรมารามนะครับที่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว3ร่วมสมทบทุน ทอดพระป่าสามัคคีนะครับโรงพยาบาลตาพระยาจังหวัดสระแก้วแล้วในส่วนของ ดีที่สุดสระแก้วก็เหมือนกันที่เรามอบให้500 บาทเราก็จะเอามาแบ่งเป็น3กองเหมือนกัน กองที่1เราก็จะแบ่งไปทอดกฐิน ที่วัดนาหลวงอภิญญาเทสิทธธรรม ตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ส่วนกองที่2เราก็จะนำมาทอดที่ วัดศรีธรรมาราม ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุตตรธรรมารามสาขาวัดนาหลวงวัดบ้านเขามะกา ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว3เราก็จะนำไป ทอดพระป่าสามัคคี ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตาพระยา จังหวัดสระแก้วเช่นกัน การที่เรามอบเงินตรงเนี้ยก็แสดงว่าลูกค้าทุกท่านทุกคนที่มาอุดหนุนสินค้าของเราเนี่ย นักรบผมก็คือฝ่ายขายก็จะต้องมีการกล่าวมอบเงินทำบุญ นะครับ FC อยากฟังไหมถ้าอยากฟัง ผมก็จะกล่าวให้ฟังนะครับก็
อ่ะพูดมาอะไรนะเอากล่าวซะหน่อย <laughs>
นะครับก็จะมีฝ่ายขายกับคุณลูกค้าเนี่ยครับยืน
อ่ะผมเป็นลูกค้าให้อ่ะเป็นฝ่ายขายอ่ะ
เนี่ย ก็ฝ่ายขายก็ต้องบอกแล้วอ่ะบริษัท Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วโดยท่านประธานคุณสุรพลตังคประเสริฐ ขอมอบเงินจำนวน300 บาทให้คุณลูกค้าร่วมบุญอภิมหากุศลกฐินสามัคคีบารมี2วัด 1 วัดนาหลวงอภิญญาเทสิทธธรรมตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 2 วัดศรีธรรมารามศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุตตรธรรมาราม สาขาวัดนาหลวงบ้านเขามะกาตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว 3 ร่วมสมทบทุนทอดพระป่าสามัคคีซื้อเครื่องมือโรงพยาบาลตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ขอให้บุญกุศลอันสูงส่งนี้ให้คุณลูกค้าพร้อมครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัย ทุกท่านทุกคนสาธุนี่ครับอันนี้ลูกค้าก็จะได้รับเงินพอลูกค้ารับเงินเสร็จปุ๊บลูกค้าก็จะต้องนำเงินตรงเนี้ย ไปอธิษฐานแล้วก็ค่อยหย่อนลงตู้
แล้วคำกล่าวนี้ใครคนคิดอ่ะ
นะนี่
นี่แล้วนี่พูดทุกวันเหรอทำไมพูดคล่องนี่แอบไปเป็นเซลล์วะเนี่ย
เฮียพลสั่งลุย ฮะเอ้า ใจคือนายกายคือบ่าวถ้าคุณใช้บ่าวทำบ่าวมันจำไม่ได้หรอกแต่นายมันถูกบันทึก
อ่า อืม
เท่านั้นเองถ้าเราเป็นบ่าววันหนึ่งบ่าวมันอยากสบายแต่นายบอกอยากสบายมึงต้องทำงานให้เสร็จความสบายมันอยู่ข้างหน้าแต่บ่าวส่วนใหญ่ชอบความสบายเดี๋ยวนี้ ทำสบายเอาสะดวกไม่มีหรอกโลกใบนี้นั้นถ้าวันนี้ ทุกคนอยากทำงานให้สำเร็จเห็นผลสำเร็จทันตาทันใจต้องให้ใจคือนายกายคือบ่าว ใจนี่อาสาตัวนี่อาศัย แล้วดวงจิตธรรมยานเขาจะได้อานิสงส์เพราะเมื่อใจเราละเอียด แล้วดวงจิตธรรมยานเขาจะได้อานิสงส์เป็นผลบุญเป็นเสบียงบุญ นะครับแต่ถ้าใจเราละเอียดปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นผู้ให้ พอเราเป็นผู้ให้นับวันนานเท่าไหร่ดวงจิตธรรมยานเนี่ยเท่ากับเขาได้สะสมและสั่งสม ในการทำบุญทำทานทำจริง ฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งถ้าเราเป็นผู้ให้เนี่ยผลบุญก็จะนำผลงานแล้วก็จะตามด้วยผลเงินอันนี้ จะทำให้เราเนี่ยเกิดความ มั่นคงมั่งคั่งยามคับขันเราก็จะคับคั่งยามเรามั่นคงเราก็จะมั่งคั่งอันนี้บอก FC ได้เลยว่าเป็นเรื่องจริง
แล้วถามนิดนึงว่าอันเนี้ยป้าทำมากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553
53ก็11 ปีนะ
อะไร14 ปี15 ปี
เออเอา15 ปี เอาคิดเล่นๆคิดเล่นๆถ้าเกิดไม่ได้ทำบุญตรงนี้ผมจะมีเงินเก็บเท่าไหร่300เอาสัก12,000 คันแล้วพอเนาะเฉลี่ยคูณ12,000 3.6 ล้าน 3.6 ล้านคูณ14 ปีใช่ไหม
15 ปี
15 ปี54 ล้าน54 ล้านนะแล้วก็รถยนต์ปีละ1,000 คันพอคันละ500ปีละ500,000 10 ปีก็5 ล้าน ก็
15 ปีกับ7.5 ล้านโอ
7.5 ล้าน
ยจริงๆเลย
ผมบวกเลขช้าครับพ่อผมบวกเลขไว <laughs> 60 กว่าล้าน นะเนี่ยผมน่าจะได้แลมโบสองสามคันแล้วแหละนะ <laughs> อ่ะก็ ให้ FC ช่วยอนุโมทนาบุญกันครั้งนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ใครที่มาอุดหนุน ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถยนต์ของผมเนี่ยนะครับก็จะได้บุญแบบที่คุณพ่อผมตั้งใจไว้
ก็เชื่อว่าการที่เราให้ลูกค้าได้ร่วมอนุโมทนาบุญเมื่อซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เท่ากับลูกค้าก็ได้มีส่วนร่วมแล้วเพราะว่าการที่เงินส่วนเนี่ยเรามอบให้กับ นักรบคือฝ่ายขายเนี่ยแล้วลูกค้าเป็นผู้รับเนี่ยแล้วลูกค้าอธิษฐานตามเนี่ยลูกค้าก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปแล้ว ถึงลูกค้าไม่ได้ไปร่วมบุญที่วัดแต่ลูกค้าก็ได้รับคำกล่าวมอบนี้ จากตัวแทน แล้วท่านเป็นผู้ทำแล้วท่านก็ได้น้อมรับและท่านก็อธิษฐาน อานิสงส์ถึงอยู่แล้วครับตรงนี้นะครับ
โอเคงั้นก็
ก็ฝาก FC บอกลูกหลานบอกพี่บอกน้องให้มาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ก็ที่ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้ว รถยนต์นางฟ้าสวยที่สุดในปัตตภีก็บิ๊กดีที่สุดสระแก้วแค่นี้เองครับผม
<laughs> โอเค ได้ครับยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
น้ำมันใช้แล้วเติมน้ำมันอย่าลืมไปนะครับปตท.พลสั่งลุยต้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขนะครับ
น้ำมัน <laughs>
ปั๊มนี้บอกเลยนะครับว่าห้องน้ำสะอาดไม่แพ้ที่บ้านแต่ความงดงามเหนือกว่าใครในปัตตภี
มีสโลแกนทุกอันนะ
ธุรธรรมนำธุรกิจให้มากกว่าได้มากกว่านะครับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแดนศีลถิ่นธรรมอู่ข้าวอู่น้ำบ้านเกิดเมืองนอนคือปตท.เฮียพลสั่งลุยซ่อนน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุข เจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พอนะ
พอแล้วครับ